ไปยัง สวัสดีครับแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครัับผมสวัสดีครับผม
บ
สวัสดีครับแม่แม่ FC ครับผมก็มาดูอาการก็ดี ขึ้นบ้างแล้วนะครับ แต่วันนี้ก็จะโทรหาหมอกับว่า
จ้า วันนี้ วันทำการนะคะแม่แม่ค่ะ ก็จะได้โทรหาหมอเนาะให้หมอมาดูอาการ แต่ก็หายบวมแล้วค่ะ
ก็ดีขึ้น
ก็ดีขึ้นเดินได้นิดนึง
บ้างแล้ว
จะได้โทรให้หมอมาฉีดยาให้
บวมข้างล่างเนี่ยบวมข้างล่าง นี่บวมแล้ว เอา
ขาข้างล่างนะคะ บวม
นี่บวมนี่ บวมนี่เห็นไหม นี่นี่บวมนี่ นี่ข้างล่างเจ็บจ้ะ
ไปเล่นผิดท่าแบบไหนเนาะเนี่ย
เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จไปเดินเล่นสักพัก ก็จะไปพรม ยาต้มน้ำอุ่นประคบ มามาแล้วมา
คุณยายก็ต้มน้ำอุ่นแล้วรอแล้ว
เริ่มเดินได้แล้วอยากเดินแล้วมา อยากจะเดินแล้วมามา
นะอยากเดินแล้วเนาะ
อยากจะเดินแล้ว
อยากออกกำลังกายแล้ว <laughs> ไปแล้ว
พูดยากแล้วนะเห็นไหมนะ มามามา มีแรงขึ้นแล้วจะเดินแล้วเดินแล้วไม่พูดไม่ฟังใครแล้ว มาแล้วมา มานี่ก็เร็ว ยาก็ตัดมาให้ได้อ้อยได้กล้วยมา
เนาะ
มาตรงนี้แล้ว
คุณตาได้อ้อยเนาะ
มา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 
ได้อ้อยกับหญ้า
มา
ไปขอซื้อยายๆนะคะแม่ๆอ้อยก็ไปซื้อมา สวยด้วย ต้นสวยด้วย อ้อยขาว
มาเล่นก่อนมา
อ้อยหวาน
มาออกกำลังกายก่อนจะพักมา
โอ้ยห่อน
มารับ
ไปเดินออกกำลังกายหน่อยไป
มาแล้วมา มาแล้ว มา
ไปออกกำลังกายหน่อย
มา มา
อู้
เดินได้เร็วเร็วนี่
เออ <laughs> วันแรก
เดินเร็วเลยมา มา
ร้องเลยนะ ไม่อยากเดิน
เดินแล้วเบิ่งแล้ว มาพูดเร็วๆนะ
เออ เออ หนุ่มขาปี
ข้านั่นนะเดินเร็วนะ
<laughs>
ขาเจ็บเจ็บปีเดินเร็วนะ มาเดินไม่เยอะขาปีนี่เร็ว
ไปเดินออกกำลังกายกัน มาเดินกลับบ้านเร็ว
มาออกกำลังกายด้วย มาลามา ไม่ได้ออกกำลังกายจังเทีย
ดูขาเขา
มาลามา
<laughs> ย่างกระโผกกระเพกอยู่ ดู ดู ดู
ขึ้นตลอดไล่งอขากับค้อนด้วย มาลามา
ดู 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 ขาหายบวมแล้วเนี่ย เด็กน้อยเนี่ย
นี่ก็เล่นได้ตัว
<laughs> เดี๋ยววันนี้คุณหมอก็จะมาเนาะ ยังไม่ได้โทรเลย
2 โมงเช้า
2 โมง
มา
เวลาทำการ2 โมงนะคะ ถึงจะได้โทร วันทำการดูตา ไอ้หนุ่ม ขนตางอน มาเร็วมา มาเร็วมา
มานี่ทางเขานี่มาเบิ่งทางเขานี่ทางแคบแล้วนี่
<laughs>
ออกก่อนเลย ออกก่อนเลย มานี่เบิ่งทายเบิ่งตรงนี้ทางเขานี่ มาเบิ่งทางเขาเต็มหลังแล้วนี่
<laughs> เขาได้บ่เนี่ย ท่วมหลังเลยได้เนี่ย
เอาให้รางวัลนี่เอามาเอารางวัลนี่เอา
หนูจะเข้าบ้านได้ไหมเนี่ย
ได้ไหมมา นี่แหละครับบ้านเขาครับ
หลังเต็มแล้ว
มานี่ถ่ายไหมที่ดูทางเข้าเลย
<laughs>
หาเงินมา
เอาย่อย่อย่อ
จะหาคะแนนมาทำบ้านไอ้จะมาทุบบ้านหลังนี้ออกไงพูดไว้นี่ จะหาคะแนนมาทุบบ้านหลังนี้ทิ้งหน่อยจะทำบ้านให้หลังใหม่
<laughs> ทางเข้าน้องถุงทอง
นี่ถ้ายายก่ออิฐตรงนี้ไปนี่เดินไม่ได้เลยนะนี่
<laughs>
ถ้ายายก่ออิฐก่อกำแพงขึ้นนี่เดินไม่ได้เลยนี่บอกดูที่กันไป มันไม่ใช่
ดูสิดูสิเนาะเต็มแล้วเนี่ย
ไม่ได้
เต็มเลย
มาละมา มาละมา ย่างเลย
ถ้ายายก่อกำแพงก็เดินเข้าไม่ได้ ต้องเอาบ้านหลังนี้ออกแล้วก็ทำบ้านเล็กๆ ให้ควานปอก
มาตกอยู่ไหนล่ะ เอา
ตัวโตมากเลยเนี่ย วันนี้
มาปวดขาก่อนมา
มาปีนี้ตัวโตมากเลย
มาละมาเห็นคุไม่ได้เลย
เห็นคุบ่ได้เลยสิหนีเลย <laughs> สิหนีตาแล้ว เห็นคุน้ำห้อนบ่ได้เลย
เอาให้หายหาย
สิได้หายเนี่ย เห็นคุน้ำห้อนแล้วสิย่างหนี น้ำอุ่นๆนึงดอก
เห็นคุไม่ได้เลยวิ่งหนีเลย
<laughs>
น้ำอุ่นแล้ว เอา มันอุ่นแล้ว ก็เห็นคนเห็นมัน
กระเด็น โอ้ โอ้ มองขาเขา <laughs> จะเดินหนีตาแล้วเนี่ย ฮะ นวดให้ นวดให้ ที่ได้หาย หายปวดแล้วเนี่ย 2 วันที่แล้วนะ ถกขาออกเลยนะ <laughs> วันนี้ไม่เจ็บมากแล้วเนี่ย จะได้หาย ให้หมอมาฉีดยาให้
เอามา
เอาหอบเอาเร็ว
เอามา
หอบเอาอ้อยนะ
เอา เอา ขอบ สวัสดีครับแล้ว
ครับผม
ครับ
จ้า สำหรับคลิปนี้น้องถุงทองฝากแม่ๆ นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องพลายถุงทองค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะถ่ายตอนคุณหมอมาให้ชมอีกทีหนึ่งนะคะ แม่ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ